เฮียงข้างสนาม เฮียงข้างสนามมื้อนี้โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับหลายรายการสำหรับนักเตะเยาวชน 23 ปีทีมชาติลาวในการแข่งขันฟุตบอลเยาวชน 23 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2022 รอบคัดเลือกช่วงเดือนตุลา64 ที่ผ่านมาแม้ว่าทีมจะบ่สามารถผ่านเข้ารอบสุดท้ายแต่ผู้เล่นสายเลือดใหม่ทีมชาติลาวหลายคนได้โชว์ฟอร์มอย่างน่าสนใจและขยับก้าวขึ้นมาเล่นในชุดใหญ่กันทั่วหน้าในรายการ AFF Championship 2020 ที่ประเทศสิงคโปร์เป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่5ธันวาคม64 ถึง 1 มกราคม 65 โดยลาวอยู่ร่วมสายกับทางด้านเวียดนามมาเลเซียอินโดนีเซียและกัมพูชาโดยฟอร์มการเล่นที่น่าสนใจของเด็กกลุ่มนี้หลายคนทำให้เกิดกระแสข่าวว่าบรรดาแข่งเหล่านี้ครับจะเริ่มทยอยมาค้าแข่งในประเทศไทยในฐานะนักเตะโควตาอาเซียนซึ่งสุขพรวงเชียงคำครับกองกลางตัวเก่งทีมชาติลาวและสโมสรอุดรธานี FC ในศึกฟุตบอลไทยลีก 2 ที่ค้าแข่งเมืองไทยมาเป็นระยะเวลา 10 ปียาวนานที่สุดสำหรับนักเตะสัญชาติลาวบนลีกไทยครับถูกไทยถามจากบรรดาผู้เล่นสัญชาติลาวว่าเฮ็ดจังไดครับถึงจะมีโอกาสมาค้าแข่งในเมืองไทยอย่างสุขพรบ้างโดยสุขพรครับวงเชียงคำได้ออกมาให้ทัศนะในเรื่องนี้ครับผ่านรายการฟุตบอลวาไรตี้ทางช่อง YouTube สยามสปอร์ตนั่นเองครับว่าที่ประเทศลาวมีแฟนบอลติดตามฟุตบอลไทยเป็นจำนวนมากครับผ่านการถ่ายทอดสดซึ่งมีนักเตะหลายคนนะครับที่สอบถามกับตนเองว่าเฮ็ดจังไดครับถึงสิมาเล่นในลีกไทยได้ผมก็เล่าเรื่องในอดีตครับกับความพยายามรวมไปถึงความมุ่งมั่นที่ต้องมีครับพ่อแม่นักเตะหลายคนในประเทศลาวเขาก็อยากให้ลูกๆครับเดินทางมาเล่นในลีกไทยผมก็เลยบอกไปว่าในการแข่งขันฟุตบอลรายการ AFF Championship 2020 ที่สิงคโปร์มันคือเวทีที่พวกเขาจะต้องแสดงออกให้เต็มที่ครับเพื่อสร้างการยอมรับและเป็นใบเบิกทางสู่ลีกไทยนั่นเองครับสำหรับสุขพรวงเชียงคำครับก้าวมาลีกไทยตั้งแต่ปี 2011 โดยการเริ่มต้นลงเล่นให้ทีมเยาวชนของ BEC เทโลจากนั้นโยกย้ายไปอีกหลายสโมสรบ่ว่าสิเป็นพิษณุโลก FC สระบุรี FC ศรีสะเกษ FC ชัยนาทฮอร์นบินประจวบ FC อุทัยธานีและอุดรธานี FC นั่นเองนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอฝากนะพี่น้องอย่าลืม MM88 Up มีครบจบทุกอย่างบ่ว่าสิเป็นบอลเต็งบอลสเต็ปกลุ่ม V VP เล่นถอนได้สูงสุดมื้อละล้านถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์จัดไปพี่น้อง